ผู้ใดมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานบอกมันเปลี่ยนความคิดไหม
เป็นหยัง
ผู้ใดจะมาเป็นหมอลำ บอก ไปยังเยอะ สิไปอยู่ เก็บของก่อน ที่หลับผู้ใดว่าเป็นหมอลำมันสบายยังเที่ยบัดเดี๋ยว โอ้ยเนาะ
เก็บก็บ่ได้เก็บผู้เดียวตอนนี้เขาเก็บเขายังเก็บหลายกว่าเจ้าของอีกซ้ำนี่
ไปเก็บเต้นอีกได้บัดนี้โอ้ยปวดหัว
เอาอีกจักแผนกบ่ค่ะ
นี่หยัง
เดี๋ยวนี้มีแผนกหยังแหน่ที่เฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้
กางเต้น ขับรถเล่นตลก แล้วแต่พระท่านเป็นหัวหน้าตัวเดียวนี้
เอาอีกบ่จักตำแหน่งมันจังบ่เมื่อย
ตำแหน่งไหน มึงดู พวงมาลัย ไอ้เกียรติพวงมาลัยมาให้
ลำโพงบลูทูธนั่นขายต่อให้แม่ซะนั่น
ไหนอ่ะ นี่ยัง
มึงซื้อมาหลายปานใด
ไม่ได้ซื้อ ก็ไม่ยีนุ ก็รักของไม่ยีนุมาได้น่ะ
อืม
ไปเฮ็ดงานเอามาเปิดฟังก่อนเลยลักเอาเลย เราพวงมาลัยขึ้นเลยนะ
ป๊าดขี้ขโมยออกปากแล้วบัดนี้
ต้อง เอาพวงมาลัยขึ้นหน่อยนะนี่ ยินไหมนี่
ได้ยินแล้ว
เก็บเต้นก่อน
มื้อนี้จะไปไสเดินทางไปไสนี่
มื้อเนี่ย
เออป๊าดพี่น้องเบิ่งรถสังเกตรถค่ะ เดี๋ยวนี้กำลังสิยึดอำนาจหมดทุกอย่างทุกแนวแล้วรถก็เขียนเป็นชื่อเจ้าของแล้ว
มันแน่นอนอยู่แล้วมองหัน มื้อนี้ไปบ้าน คอค่ำตำบลคอใหญ่อำเภอกูแก้วจังหวัดอุดรธานี
เอาไปหยังบ้านคอคำ
พักแรม
มื้อนี้บ่ได้ลำซั่นตินี่
บ่มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
มื้อนี้วันที่22
เฮาลำ23
โอ้มื้อนี้วันที่23
เฮาลำ24ไปไหนอยู่กันโนนสะอาด ลำ24อยู่โนนสะอาด
เออ เออ
วัดศิรินทาวาส
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเพิ่น ชุดทำงาน
เมื่อย อีฝากไว้กับพี่น้องผู้ใดมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานโลด คันว่า สิมาเป็นหมอลำบอกให้มันคิดใหม่ซะก่อน แต่มาหล่อๆแหล่ๆนี่อยู่บ่ได้หรอกครับนะหมอลำ คุณต้องรักใจรักอีหลี ทางเที่ยวรถจอดรถบัสจอด2 กิโล3 กิโลจากเวที ย่างขนของ ลำบาก ถ้าลางคนสิคิดว่ามันมวยมันม่วนนี่ มันก็ม่วนอยู่ บัดนี้เก็บของยามนี่น่ะมันเมื่อยเสียข้อยนี่ คัน
อาบน้ำอาบท่าเด้ฮะนี่
อาบน้ำอาบท่าก็ได้ท่ากันเอาอยู่บ้านอาบยามใดก็ได้เห็นบ่ตื่น8 โมงเช้าตื่น9 โมงเช้ามาอาบก็ได้อันนี้คุณต้องตื่นแต่เช้าครับ คันคุณตื่นสายคุณก็บ่ได้อาบ เพราะเราก็ออกก่อนแม่นบ่
ที่เฮาอยู่มาได้ซุมื้อนี้ญ้อนหยังจั่งอยู่ได้
ใจรัก ย้อนใจรัก คันแม่นใจรักนี่คืออยู่ได้คันใจบ่รักอยู่บ่ได้ดอกอยู่นำหมอลำ หนึ่งใจรักสอง คนที่ แบบว่า บ่ได้มีภาระอิหยังหลายนักหนาแหม บ่ได้เป็นหนี้ร้อยล้านพันล้านนี่นะเป็นหนี้จักเจ้าจักข้อยเป็นหนี้เดือนละหมื่นสองหมื่นนี่อยู่ได้ คันสิคิดว่ามาหาเงินไปใช้หนี้ธ.ก.ส.ให้แม่นี่โว้ยแล้วโลดครับคันเจ้าบ่เก็บบ่ประหยัดบ่มัธยัสถ์อีหลีนี่บ่ได้ดอกเงินคันอยู่นำหมอลำเพราะว่าไปหลายบ้าน แต่ละงานหลายหม้องแนวกินแนวซื้อแนวขายมันหลายคันผู้อดได้ก็จั่งมีเงิน ผู้อดบ่ได้ก็บ่มีเงินเก็บ
ผู้มัธยัสถ์อีหลีกินแต่อาหารครัวก็มีเก็บ
แม่น
คือได้ใส่ทองเหลี่ยมยาบๆแต่ซั่นน่ะคันว่าบ่มีเงินคันว่า คือได้ใส่แหวนใส่ทองเหลี่ยมยาบๆอยู่แท้
มันเป็นทองสามฤดู
แต่งตัวก็มีสง่าราศีตัวนี้
ทรงผมจีนอีก เอาละก็สิไปตักเก็บเต้นพัดขาโรดแล้ว ฝากไว้นะครับผู้ใดมาเป็นหมอลำคิดใหม่นะครับ
ไปแล้วไปเฮ็ดงานค่ะไปเก็บเต็นท์ค่ะ